หลังจากที่ปล่อย Snap Project โดยมี ห้า หนุ่มพระเอกช่อง แปด โอม ธิติวัฒน์ ภูมิ ภูริพันธ์ ตะวันนวินวิทย์ ไกด์กันตพลและอะตอมณฐาภพได้หัวใจจากแฟนคลับที่หลากหลายทั้งไทยและต่างชาติไปแล้วล่าสุดฟากนางเอกช่อง แปด แก๊งนิวเจนใบหม่อน กิติยา ตังเม เมธาวีและอัยา อาริยาไม่ขอน้อยหน้าพร้อมปล่อยรายการแล้วแต่ Sis ออกอากาศทาง YouTube ช่อง แปด มาตกหัวใจแฟนคลับเช่นกันนอแล้วแต่ Sis เป็นรายการที่จะพาไปรู้จักตัวตนไลฟ์สไตล์สามสาวในทุกแง่มุมแถมยังสนุกแบบสุดๆกับภารกิจความลับสุดยอดในแต่ละ อี พี ที่รอให้สามสาวได้ทำ mission กันโดยประเดิม อี พี แรกด้วยใบหม่อน ตังเมและอัยาได้นัดพากันไปแคมปิ้งที่จังหวัดนครนายกหลังจากที่ลุยถ่ายละครกันมาอย่างหนักหน่วงจึงอยากจะหนีเข้าป่าไปพักกายพักใจสูดอากาศบริสุทธิ์ชาร์จแบตเติมพลังโดยมีโจทย์จากทางรายการมาเซอร์ไพรส์กับการให้ทำเมนูสยองที่สร้างสีสันด้วยความ real ความจริงใจและยังได้เปิดเผยตัวตนให้เหล่าแฟนคลับได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นการรวมตัวครั้งนี้ทำเอาสามสาวแฮปปี้และภูมิใจสุดที่ผันตัวมาเป็นพิธีกรรายการออนไลน์ครั้งแรก โดยใบหม่อนเผยว่าดีใจมากที่เราได้มีโอกาสมารวมตัวกันทำรายการแล้วแต่ Sis นอกจากเคมีความเป็นเพื่อนซีที่เข้ากันได้ทุกเรื่องแล้ว character ประจำตัวขาองค์แต่ละคนที่แตกต่างเมื่อมาอยู่ด้วยกันก็สร้างสีสันได้เพิ่มมากขึ้นอย่างเราก็จะเป็นสายลุยๆออกแนวคอยปกป้องทุกคนตังเมก็จะไปเวซุกซนขี้แกล้งส่วนอัยาจะไปทางสายขายขำเน้นสดใสจนโลกแทบแตกเชื่อว่าทุกคนที่ได้ดูจะต้องชอบคลายเครียดได้แน่อีกทั้งใครได้ดูอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนก็ได้ใบหม่อนอยากชวนทุกคนมาดูความสนุกของพวกเราแล้วมาลุ้นว่าใน อี พี ต่อๆไปเราจะไป ทำภารกิจอะไรกันอีก ตังเมเสริมอีกว่าแน่นอนว่าทุกคนจะได้เห็นไลฟ์สไตล์พวกเราคิดว่าน่าจะเป็นชีวิตจริงแบบหลังกล้องค่ะหน้ากล้องอาจจะเห็นเราเป็นนางเอกเป็นคนเรียบร้อยหวานหวานผ้าพับไว้หัวเราะแต่ถ้าได้ดูรายการนี้จะเห็นอะไรที่เรียวมากๆและอยากให้ทุกคนติดตามไปเรื่อยๆนะคะเชื่อว่าจะต้องให้ทั้งประโยชน์ความรู้และความบันเทิงมีอะไรอีกมากมายที่เราอยากทำและอยากให้ทำและอยากให้รู้จักเรามากขึ้นไม่ว่าจะร้องเพลงหรือทำอาหารมาติดตามความสนุกของตังเมใบหม่อนอัยากันเยอะๆนะคะ นอกจากนี้อัยายังเผยอีกว่าหลังจากที่ได้ลองเป็นยูทูบเบอร์สาวกระแสที่คนส่วนใหญ่ให้การชื่นชมและชอบในตัวเราได้เห็นเราทำกิจกรรมไปกับเพื่อนแบบไม่มีสคริปต์แต่เราทำการบ้านได้มีการพูดคุยมากขึ้นกันกว่าเดิมจากที่เราก็สนิทกันมากอยู่แล้วเรายังรู้สึกเอ็นดูในความเป็นเพื่อนกันของพวกเราตอนนี้ก็ได้มีโอกาสมาอดโมเมนต์แบบนี้ให้คนได้เห็นและรู้จักตัวตนพวกเรามากขึ้นได้เห็นชีวิตหลายๆด้านนอกจากภาพที่อยู่ในละครลงลึกไปถึงมุมมองความคิดความบันเทิงหรือแรงบันดาลใจต่างๆอีกทั้งยังได้ไอเดียไม่ว่าจะเรื่องท่องเท ยี่วการกินการช้อปปิ้งอีกด้วยค่ะ